สำหรับวิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตการทำนายหน้าของ TikTok แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของคนที่จะต้องการรับสินค้าฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ทุกคนนะครับก็มาอัปเดตในส่วนของการทำนายหน้า TikTok ของผมนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มาสอนวิธีการนะครับ จะขอสินค้าฟรีนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะนำมารีวิวนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปหาสินค้าฟรีก่อนที่เราสนใจ แล้วก็ยื่นขอทางร้านนะครับ ถ้าร้านอนุมัตินะครับ ร้านเขาก็จะส่งสินค้าให้กับเรานะมารีวิวให้กับเขานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเราก็ต้องรีวิวแล้วก็ต้องปักตะกร้าให้กับทางแอปเขาให้กับร้านค้าของเขานะครับ เมื่อมี user หรือมีลูกค้านะครับเข้ามาซื้อสินค้านะครับผ่านวิดีโอของเรานะครับที่เราปักตะกร้าไว้กับร้านของเขานะครับเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับผมแล้วก็สินค้าที่เราได้รับมานั้นก็คือสามารถที่จะใช้ในการรีวิวตลอดไปเลยนะครับตรงนี้เนาะ โอเคทุกคนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคุณต้องมีในส่วนของ TikTok ก่อนนะครับผมนะสำหรับคนที่ไม่มีผู้ติดตามครบ 1,000 นะครับ วิธีแก้ก็คือว่าให้คุณไปโหลดแอปที่มีชื่อว่า Seller Center นะครับแอปนี้ทุกคนนะ เมื่อคุณโหลดมาแล้วนะครับ ให้ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรามาที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ คุณผู้ชม จะเห็นคำว่าบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องไปทำการเชื่อมโยงนะกับบัญชี Official Account นะครับผมนะ ก็เมื่อเชื่อมโยงเสร็จแล้วนะครับคุณก็จะสามารถที่จะ ลงวิดีโอที่ปักตะกร้าได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าจะไม่มีในส่วนของตะกร้าที่อยู่หน้าของเรานะครับผมหน้าช่องของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้นะครับในส่วนของผมนะ อันนี้ทุกคนนะครับผมนั่นก็คือผู้ติดตามของผมแค่ 501 คนเองนะครับ แต่ว่าผมมีตะกร้าสินค้า แต่ว่าคนที่เป็นลูกค้านะครับจะไม่สามารถเห็นตะกร้าสินค้าของผมได้ เขาจะเห็นแค่ในส่วนของ คลิปของผมนะครับ แล้วก็ล็อกพวกนี้นะครับ แล้วก็หัวใจพวกนี้ทุกคนนะก็คือตะกร้าสินค้าก็จะไม่เห็นนะเพราะว่าเรานั้นประมาณเป็นบัญชีของร้านค้านั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ TikTok Shop ของผมนะครับ ตอนนี้อัปเดตแล้วนะครับ วันนี้ก็ทำรายได้ก็คือยอดขายอยู่ที่ 908 บาทนะครับ ค่าคอมมิชชั่นที่ผมทำได้อยู่ที่ 72 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับในส่วนของ รายได้ของเดือนนี้แล้วกันเนาะก็คือกดตรงนี้ไปนะครับ และนี่ก็คือเป็นในส่วนของยอดขายที่ผมทำได้ในส่วนของเดือนนี้นะครับ ผ่านไปแล้วอยู่ด้วยกัน 26 วันนะครับ วันที่ 1 กันยายน 2024 จนถึงวันที่ 26 นะครับ กันยายน 2024 นะครับ นี่ทุกคนนะก็ GMV นะครับยอดขายของผมทำได้อยู่ที่ 29,000 บาทนะไม่ใช่ 20,900 บาทนะครับก็สินค้าขายได้ 89 ชิ้นด้วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นทำได้อยู่ที่ 1.6K นะครับ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปลายเดือนกรกฎาคมนะครับเปอร์เซ็นต์การเติบโตของร้านค้าของผมของช่องของผมนะเติบโตนะครับทุกเดือนทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปิดย้อนกลับไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของเดือนกรกฎาคมนะครับดูทุกคนนะเปอร์เซ็นต์นะครับก็เติบโตนะครับอันนั้นเพิ่งเริ่มทำนะครับขายได้ 21 ชิ้นนะครับแล้วก็ ยอดขายอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่229 บาทนะครับผม มาดูเดือนสิงหาคมนะครับก็ทำได้ 1,100 บาทนะครับขายได้ 70 ชิ้นนะ ก็แล้วก็ยอดขายอยู่ที่ 14,700 บาทนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือเดือนนี้ทุกคนนะครับโอ้นี่ทุกคนนะยอดขาย 89 ชิ้นก็คือเริ่มเยอะกว่าตอนนี้ยังไม่หมด เดือนทุกคนยังไม่สิ้นเดือนเนาะก็ทำลายสถิติทั้ง 2 เดือนแล้วทุกคนตรงนี้นะครับ อยากจะบอกนะในส่วนของ การทำในหน้า TikTok ของผมนะครับ ผมเน้นทำนะครับลงคลิป ทุกวันนะเกือบทุกวันแล้วกันเพราะว่าบางวันผมไม่ได้ทำก็มีเหมือนกันเนาะแต่ว่าน้อยมากเนาะคือบางทีอาจจะไม่ทำแค่วันเดียวแล้วก็พรุ่งนี้ทำต่อนะแต่ลงคลิปแล้วก็ลงอย่างน้อยนะวันละ3คลิปนะของผมนะซึ่งผมก็ใช้สินค้าแค่ตัวเดียวที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มนะครับได้รับสินค้านะที่ผมไป ลองขอนะจากร้านค้าคือเป็นสินค้าฟรีนะก็เลยวันนี้นะครับก็เลยจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับว่าเรานะครับของผมนะมีผู้ติดตามแค่500กว่าคนนะแล้วก็ยอดขายเท่านี้เองนะครับยอดขายก็นิดเดียวเองนะถ้าหากว่าดูในส่วนของตอนนี้ของผมคือผมเป็นผู้เริ่มต้นนะทุกคนนะก็อยากจะบอกว่าทุกคนสามารถที่จะมาทำได้ฟรีนะโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยทุกคนนะเพราะว่า สินค้าที่ผมทำอยู่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ลงทุนณตอนนี้ซึ่งสินค้านั้นคือผมก็ซื้อมานานแล้วทุกคนนะครับผมนะก็เลยจะบอกว่าเพื่อนๆนั้นสามารถที่จะเอาสินค้าที่อยู่รอบตัวเรามารีวิวได้เลยนะครับมาทำคลิปปะตะกร้าได้เลยทุกคนนะเพราะว่าผมก็เป็นสินค้าที่ผมซื้อมาประมาณ2ปีที่แล้วถ้าจะไม่ผิดนะตรงนี้นะครับแล้วก็ผมก็เอ๊ะตอนแรกก็คือผมรีวิวในช่องผมคือเป็นสินค้าเกี่ยวกับเด็กนะก็คืออย่างเช่นในส่วนของครีมโลชั่นทาผิวของลูกๆนะของลูก1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนตรงนี้เนาะแล้วก็ตอนนั้นคือมันไม่ค่อยแมทเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ผมก็เลยนะครับลองเอาสินค้าที่เป็น หนังสือพวกนี้นะครับเพราะว่าผมนั้น มีหนังสือที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วเป็นหนังสือพัฒนาตนเองเนาะแล้วก็เกี่ยวกับความรู้ทักษะต่างๆเนาะผมก็เลยลองมาปะตะกร้าดูนะอันนี้คือเป็นสินค้าเกี่ยวกับหนังสือของผมนะก็ปัดตะกร้าดูนะครับแล้วก็ได้ค่าคอมอยู่ที่ประมาณ ชิ้นละนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ18 บาทตกละต่อชิ้นก็คือว่าเมื่อผมขายได้1ชิ้น จะได้ประมาณ 18 บาททุกคนนะ แต่ว่าอันนี้คือเราขายได้เยอะนะครับ ประมาณ 89 นะครับ มันก็เลยนะครับได้ค่าคอมเริ่มเยอะทุกคนนะอยากจะบอกว่านะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่ว่าเรานั้นต้องไปซื้อสินค้าเลยนะ เราหาสินค้าที่อยู่รอบตัวเราก่อนนะ ผมลองมาทั้งสินค้าเด็กทั้งสินค้าในครัวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชพวกนี้ผมก็ลองมา ทำรีวิวแล้วทุกคนนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ถุงเท้าที่ว่ามันมีโปรโมชั่นอยู่10 คู่ซื้อ 10 คู่แถม 10 คู่ก็ทำยอดขายได้เหมือนกันเนาะเปลนอนของลูกนะผมก็นำมารีวิวก็ขายได้เหมือนกันทุกคนนะ ซึ่งนะครับตรงนี้นะครับผมก็ทำคลิปที่ว่าไม่ได้เห็นหน้าผมนะ ก็ผมทำคลิปที่เห็นแค่สินค้าแล้วก็ อธิบายในส่วนของรายละเอียดนิดหน่อยทุกคนนะแค่นั้นเองนะครับผมนะจำนวนยอดคลิกทุกคนเห็นไหม6,000 กว่าทุกคน แล้วก็ยอดเข้าชมประมาณ 80,000 กว่านะครับผมนะเกือบแสนเลยทุกคนตรงนี้มันก็เติบโตไปนะครับ โดยที่ว่าเรานั้นเน้นการ ลงคลิปแล้วก็ใช้หลัก SEO นะครับให้คลิปของเรานั้นนะครับมีการติดในส่วนของหน้าแรกเนาะในส่วนของหน้าแรกไม่ใช่หน้าแรกเลยก็คือการค้นหานะครับติดเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการที่เราจะหาสินค้า มาขอใช้ฟรีนะครับ ให้เรามาที่ TikTok Shop ตรงนี้ใหม่นะที่ตะกร้ากดเข้าใหม่นะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรามาที่คำว่าตลาดสินค้าตรงนี้นะครับผม โอเคตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะเลื่อนลงมาข้างล่างนะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมนะจะมีคำว่า ตัวอย่างฟรีนี่ทุกคนนะกดเข้าไปตัวอย่างฟรีนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นตัวอย่างฟรีที่เราสามารถที่จะขอได้นะครับ อันนี้ก็จะมีสเปรย์ระงับกลิ่นนะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์นะ แนะนำให้เราขอตัวอย่างฟรีที่มัน match มันเกี่ยวข้องกับช่องของเรานะครับ มันจะมีโอกาสนะครับที่เขาจะอนุมัติทุกคนตรงนี้นะ อันนี้คือเราดูนะครับแล้วก็ทำคลิปสวยก็ได้แล้วแต่เราทำคลิปคือคลิปมีคุณภาพก็ได้ มีเน้นปริมาณก็ได้แล้วแต่เราตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณภาพก็คือจะดีหน่อยนะครับ ผมเหนื่อยครั้งเดียวก็เสร็จสิ้นตรงนี้ไปนะครับผมแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าต้องไปทำในส่วนของ SEO ด้วยนะครับ ไม่งั้นคลิปเราอาจจะไม่ค้นหาเจอเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอันนี้แล้วกันนะสมมติว่าผมจะผมหาหนังสือดีกว่าเนาะอ่านหนังสือนิทานเนาะ ผมกดเข้าไปนะครับทุกคนกดเข้าไปปั๊บนะ นี่ทุกคนมันก็จะขึ้นแบบนี้ หนังสือนิทานนี้นะเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 15 บาทจุด52 สตางค์นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะขอตัวอย่างฟรีแล้วก็กดคำว่ารับตัวอย่างสินค้าฟรีนะ ให้เรากดตรงนี้ไปนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเขาจะให้เราเลือกสินค้านี้เราก็กด default ไปนะครับตรงนี้ แล้วก็ให้เรากดคำว่าขอตัวอย่างฟรีตรงนี้ไปเลยนะครับ จากนั้นทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการขอตัวอย่างฟรีนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นที่อยู่นะข้างบนนี้คือชื่อที่อยู่ของเรานะครับที่เขาจะส่งไปเนาะ แล้วก็ให้เราติ๊กตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ให้เรากดคำว่าส่งไปตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะส่งคำขอแล้วก็เพิ่มสินค้าแล้วนะขอขอบคุณที่ขอตัวอย่างผู้ขายจะตอบกลับภายใน 7 วันนะครับตรงนี้เนาะเราก็รอนะก็คือถ้าสินค้าอนุมัติมันก็จะขึ้นนะครับที่หน้าการแจ้งเตือนนะครับของเรานะครับผมนะก็จะขึ้นเป็นการอนุมัติสินค้าแล้วก็ สินค้าก็จะถึงที่บ้านของเรานะครับแล้วก็เราต้องรีวิวสินค้านั้นนะครับมันก็จะบอกว่าต้องรีวิวภายในระยะเวลากี่วันนะครับก็ให้เรามาตรวจสอบที่ตรงนี้นะครับ ก็นะครับมาที่หน้านี้ใหม่ทุกคนนะก็คือมาตรงนี้เดี๋ยวทุกคน จะมั่วใช่ไหมมาที่ TikTok Shop ใหม่กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับนี่นะจัดการตัวอย่างสินค้านะผมนะครับกดเข้าไปเลย นี่ทุกคนนะนี่คือตัวอย่างสินค้าคือของผมนั้นตอนนี้คือมีสินค้าที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะแล้วก็เขาก็จะบอกว่าเหลือเวลาอีกกี่วันที่เราต้องรีวิวนะตอนนี้ผมมีอยู่2ชิ้นนะสินค้าที่ผมยังไม่ได้รีวิวที่เขาส่งมานะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจหาเงินออนไลน์นะสามารถที่จะกดติดตามช่อง ANC Studio กันได้เลยนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับมีคำถามอะไรสามารถที่คอมเมนต์สอบถามกันได้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เซียนหรือไม่ก็มีความรู้นะครับที่ผมไม่ได้รู้นะคุณผู้ชมสามารถที่จะให้คำแนะนำแก่ผมได้แล้วก็กับเพื่อนๆด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ